สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์วันนี้จะคุยกับอดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัยแต่ไม่ได้คุยเรื่องการเมืองนะครับวันนี้จะคุยเรื่องหนังสือเล่มนี้ครับ เล่มล่าสุดที่เพิ่งออกวางจำหน่ายในร้านหนังสือทั่วไป King ภูมิพลอดุลยเดช A Life's Work ว่าด้วยเรื่องพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านอดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัย เข้าไปช่วยทำงานในฐานะประธานคณะที่ปรึกษากองบรรณาธิการแล้วก็จะมาสนทนากับเราเกี่ยวกับเนื้อหาสาระของหนังสือเล่มนี้ท่านอานันท์ ปันยารชุนท่านอานันท์สวัสดีครับ
ครับ
ท่านอานันท์ในรอบหลายปีที่ผ่านมามีหนังสือหนังสือฝรั่งหนังสือภาษาอังกฤษหลายต่อหลายเล่มที่เขียนถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบางเล่มก็ถูกห้ามวางจำหน่ายในประเทศไทยคนก็เลยสงสัยกันว่าการที่หนังสือเล่มนี้ออกมาจะเป็นการตอบโต้หนังสือเหล่านั้นหรือเปล่าฮะ
คงคงไม่ใช่นะครับเพราะว่าที่จริงแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่มีความลึกลับอะไร เมืองไทยนี่เป็นเมืองที่เรียกว่า เป็นราชอาณาจักรนะฮะ และมีการปกครอง ในลักษณะที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประมุขของประเทศ ภายใต้กฎหมายภายใต้รัฐธรรมนูญ เราเป็นประเทศอิสรภาพและเป็นประเทศที่ปกครองโดย กษัตริย์มาเป็นเวลาเกือบแปดร้อยปีแล้ว เพราะฉะนั้นในแง่ของประวัติศาสตร์ ทั่วไปนี่ก็เป็นที่ได้รับความสนใจ และโดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นี้เนี่ย ขึ้นขึ้นครองราชย์ทรงครองราชย์ตั้งแต่ ต้องเรียกว่ายังเป็นเด็กวัยหนุ่มอยู่อายุ สิบเจ็ด สิบแปด ปี <coughs> ครองราชย์มาแล้วกว่า กว่า หกสิบห้า ปีนะ แล้วก็ เป็นกษัตริย์ ที่ครองราชย์นานที่สุดในโลก ก็ในปีนี้ในวันที่ห้า ธันวาคม พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่านก็จะทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา เพราะฉะนั้นผมว่า โดยตัวของ มันเองเนี่ย ความสนใจที่ คนต่างชาติก็ดีหรือคนไทยก็ดีที่จะให้กับพระเจ้าอยู่หัวองค์นี้ กับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับท่านโดยตรงไม่ว่าจะเป็นประวัติก็ดีไม่ว่าจะเป็น พระราชกรณีกรณียกิจก็ดี หรือแม้แต่ไปถึงเรื่องที่ว่า ความสัมพันธ์ที่ท่านปลูกสร้างไว้กับประชาชนคนไทย ทั่วทั้งแผ่นดินเนี่ย ความสนใจมันมีอยู่มาก แล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ย หนังสือเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวก็ดีหนังสือที่เกี่ยวกับเมืองไทยตามปกติก็ดีเนี่ยโดยเฉพาะในภาษาอังกฤษนะ
ครับ
ค่อนข้างจะน้อยนะ แล้วก็ก็เป็นที่รู้กันทั่วไปว่า หนังสือที่เขียนออกมาในอดีตนั้นเนี่ย ก็มีบางเล่มที่อาจจะ ข้อเท็จจริงคลาดเคลื่อนนะ หลายครั้งหลายคราวก็มีข้อความที่อาจจะ หมิ่นเหม่หรือมีข้อความที่ไม่เป็นจริงเป็นข้อความที่ จริงครึ่งไม่จริงครึ่ง แล้วรวมไปถึงการเดาส่ง
ครับ
การเดาส่งด้วยต่างๆเหล่านั้น ก็มี <coughs> คนคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะ ในลักษณะที่ วรรณคดีเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวก็ดีเกี่ยวกับ ราชวงศ์ก็ดีเกี่ยวกับประวัติของพระองค์ท่านก็ดียังมีน้อยอยู่ ก็น่าจะมีการทำทำหนังสือนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้ข้อเท็จจริงให้ครบสมบูรณ์ และเป็นข้อเท็จจริงที่ที่ถูกต้องด้วยนะที่ถูกต้องด้วย ไม่มีข้อคิดอะไรพิเศษหรือมีระเบียบวาระพิเศษว่าจะต้องโต้ตอบใคร
ครับ
หนังสือนี้เป็นการเขียนเพื่อให้ความรู้เพื่อให้ข้อมูล เพราะที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าข้อมูลที่ปรากฏอยู่ใน กระดาษหนังสือดีหรือก็ดีหรือในกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ดีเนี่ยเป็นข้อมูลที่ยังคลาดเคลื่อนอยู่มาก เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเรายังเป็นสังคมที่อยากเรียนรู้อยู่หรืออยากรู้ความจริง
ครับ
นะเราก็จะเล่ามา ว่าให้ความจริงอยู่ที่ไหนความจริงในสายตาของเราก็ดีหรือความจริงในสายตาของคนอื่นที่ มีการรับรองแล้วหรือสามารถอ้างอิงได้ เพราะฉะนั้นไม่หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เป็นหนังสือ ไม่เป็นไม่ไม่ใช่หนังสือประวัติศาสตร์นะ
ครับ
และไม่ใช่เป็นหนังสือ ทางวิชาการ เป็นเรื่องประวัติของคน
ครับ
แต่เผอิญคนคนนั้นเป็นพระเจ้าอยู่หัวของเรานะฮะ ไม่ได้โต้ตอบใครไม่เคยคิดเลยไม่เคยคิดเลย
ครับในฐานะประธาน คณะที่ปรึกษาบรรณาธิการท่านเข้าไปทำหน้าที่อย่างไรบ้างกับการจัดการหนังสือเล่มนี้ครับ
คือเริ่มต้นก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยจัดพิมพ์โดยบริษัทซึ่งไม่ใช่คนไทย
ครับ
บริษัทชื่อ Edition ดี ดี เอ็ม เอ เขาตั้งอยู่ที่สิงคโปร์มา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วแล้วเขาเคยทำหนังสือเกี่ยวกับเมืองไทย หลายเล่มแล้วนะ เป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็การทำหนังสือเขาในส่วนใหญ่ก็จะทำหนังสือเป็นเป็นเล่มใหญ่กว่านี้นะ
ครับ
เป็นเล่มขนาดยาวอย่างนี้เป็นเล่มพิเศษซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็นเป็น coffee table book คือเป็นหนังสือที่วางไว้ตรง
โต๊ะกาแฟ
โต๊ะกาแฟในในห้องรับแขกในห้องรับรองคน หนังสือส่วนใหญ่จะเป็นประกอบด้วยรูปภาพเพราะว่ามันมันใหญ่และมันหนัก เขาทำเรื่องเกี่ยวกับเมืองไทยมาบอกว่าห้าหกเล่มแล้วนะ ในระยะยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา เขาก็มาหาผมเขาบอกบอกว่าเนี่ย เขารู้สึกว่า ข้อมูลเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวของเราก็ดีหรือเกี่ยวกับ ระบบการปกครองแบบ มีกษัตริย์ก็ดีเนี่ย ในภาษาอังกฤษเนี่ยค่อนข้างจะน้อย เมื่อเนื่องจาก พระชนมพระชนมายุจะครบ แปดสิบสี่ พรรษาเขาก็คิดว่าน่าจะทำอะไรบางอย่าง ที่ให้เป็น เป็นอนุสรณ์ของ วาระนี้แล้วก็เป็นเรื่องที่ เล่าสู่กันฟังในเรื่องข้อเท็จจริงในในเรื่องข้อมูล มันจะทำให้คนที่สนใจที่จะอ่านหรือหรือสนใจเรื่องเมืองไทยเนี่ยจะหยิบยกขึ้นมาได้เพราะจริงๆเรื่องเมืองไทยส่วนใหญ่เนี่ย คุณไปประเทศไหนๆเนี่ยคุณจะบอกว่าอยากรู้ประวัติศาสตร์ของเมืองนั้น คุณก็หาซื้อกันได้ง่ายคุณอยากจะรู้ของเราส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวมากกว่า
ครับ
นะอย่างดีอาจจะมีเรื่องลพบุรีเรื่องอยุธยาอะไรต่างๆแต่ที่จะเป็นเรื่องที่ให้คนฝรั่งนี่เขารู้จักคนไทยมากขึ้นเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะมีน้อย
อืม
ผมก็คิดว่าเออเป็นเป็นเป็นความคิดที่ดีนะ แล้วก็บอกว่าเขาจัดคณะ เขียนขึ้นมาก็
ครับ
เขามีคณะที่จะมาเขียนเรื่องนี้เกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับระบอบกษัตริย์เกี่ยวกับพระราชประวัติพระราชกรณียกิจ สถาบันต่างๆที่ พัวพันกับ ระบบพระมหากษัตริย์ไม่ว่าจะเป็น คณะองคมนตรีไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ หรือเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับ ราชประเพณี ของในวังอะไรต่างๆเหล่านี้ เพื่อให้ความรู้กับคน ผมก็ดูรายชื่อคนที่ที่จะมาเขียนเรื่อง
ครับ
ก็เป็นฝรั่งที่ส่วนมากเนี่ยเป็นฝรั่งที่ผมพอรู้จักว่าอยู่เมืองไทยมา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี เขาจะรักเมืองไทยมากน้อยแค่ไหนผมไม่รู้ แต่อย่างน้อยเขาก็เป็นคนที่มีพื้นฐาน ทางด้านวิชาการบ้างพื้นฐานทางด้านหนังสือพิมพ์บ้าง พื้นฐานทางด้านทำงานอยู่ในเมืองไทยมานานแล้วเพราะฉะนั้นความเข้าใจ เมืองไทยเนี่ยมันไม่ใช่เข้าใจแต่เฉพาะ เข้าใจรูปร่างตัวตนแต่เข้าใจจิตใจของคนไทยด้วยผมก็คิดว่าเออก็ไม่เลวนะแต่ขณะเดียวกันก็เป็นห่วงเหมือนกันว่า ถึงแม้จะเป็นฝรั่งที่รู้จักเมืองไทยดีเนี่ยแต่พอเขียนเรื่องต่างๆซึ่งมันจะต้องค้นคว้ามากเนี่ยนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ว่าร่างที่จะออกมาให้เราช่วยตรวจแก้เนี่ย หรือข้อมูลที่เขาเอามาใส่ไว้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและสมบูรณ์หรือเปล่า เขาบอกว่าเขาเหตุผลที่เขาถึงมาหาผมและขอผมช่วยจัดเป็นคณะที่ปรึกษา
ครับ
นะ ผมก็คิดว่าเออก็เป็นโอกาสดีนะที่ ที่จะลงไปเล่น เรื่องนี้
ครับ
เพราะว่าก็เป็นเรื่องที่ผมมีความสนใจมาแต่ในอดีตอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย การถกเถียงในสังคมไทย ในเรื่องพระพระมหากษัตริย์ก็ดีในเรื่องของระบบก็ดีหรือในเรื่องอะไรต่างๆก็ดีเนี่ย ค่อนข้างจะเถียงกันโดยบนพื้นฐานที่ ไม่เป็นความจริงมาก
ครับ
มากพอใช้หรืออยู่บนพื้นฐานของอารมณ์ อคติหรือบนพื้นฐานของ ของการเมืองนะ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเออถ้าเกิดเรามีหนังสือประเภทนี้ ที่ เราพยายามทำกัน ระหว่างคณะผู้เขียน กับคณะที่ปรึกษา นะ ผลลัพธ์ที่เราจะได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นงานชิ้นหนึ่งซึ่ง ซึ่ง แน่ละ คงไม่เป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะชอบนะก็อาจจะมีการขัดแย้งหรือมีข้อคิดเห็นแตกต่างกันไป แต่หนังสือนี้ที่เราที่เราคิดทำขึ้นมาเนี่ยเป็นหนังสือที่เราเรียกว่า เป็นหนังสือประวัติของคน แล้วก็คนเขียนเนี่ยเขาเป็นเจ้าของ
ครับ
หลวงพิมพ์ก็เป็นเจ้าของผมไปคณะของผมนี่ซึ่งประกอบด้วยคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวชีวิตของท่านการศึกษาของท่าน พระราชกรณียกิจ เพราะเราจะต้องพูดถึงเรื่อง โครงการต่างๆที่ท่านท่านทำขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นโครงการเรื่องของ ของ การเกษตรก็ดี ของเรื่อง สาธารณสุขก็ดีหรือเรื่องการศึกษาหรือเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงก็ดี คนพวกนี้เขาทำงานร่วมกับพระเจ้าอยู่หัวหรืออยู่ในคณะของพระเจ้าอยู่หัวมานานเขาสามารถจะให้ข้อเท็จจริงได้
ครับ
นะ ผมก็เชิญท่านเหล่านี้มาหมด นะซึ่งเป็นท่านที่มีความรู้ดีเป็นท่านที่มี มี มีประสบการณ์ค่อนข้างจะมาก มาเพื่อให้มาดูข้อเท็จจริง คณะที่ปรึกษาเนี่ยเป็นคณะที่ เราไม่ใช่เรามาเขียนนะ สุดท้ายเนี่ยไอ้ความรับผิดชอบของการเขียนก็ยังอยู่ที่คณะผู้เขียน
คือผู้เขียนเป็นคนรับผิดชอบต่อข้อเขียนของตัวเอง
นะผู้เขียนแต่ผู้เขียนกับเรานี่นั่งคุยกัน
ครับ
หลายครั้ง เดือนละครั้งทำงานมากันปีกว่า
ครับ
แล้วก็มีการถกเถียงกันมาก เราไม่ไปก้าวก่ายถึง ถึงการที่เขาอยากจะเขียนเรื่องอะไร
ครับ
แต่เราอยากเราจะต้องดูว่าสิ่งที่เขาเขียนมาเนี่ย
อืม
นะหนึ่งถูกต้องตามข้อเท็จจริง
ครับ
ที่ปรากฏหรือเป็นที่เป็นที่ยอมรับกันหรือเปล่า
ครับ
สองถ้าเผื่อเป็นการออกความเห็นหรือเป็นการพูดอะไรที่พาดพิงถึงเหตุการณ์บางอย่าง ในประวัตินะฮะเราต้องดูแน่ใจว่าเขาได้มาแหล่งข่าวของเขาแหล่งข้อมูลเขานี่เป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้
ครับ
นะ แล้วก็เราก็สามารถที่บอกได้ว่าเอ๊ะเฉพาะในประเด็นนี้ มันยังมีหนังสืออีกเล่มสองเล่มนะ
ครับ
เป็นภาษาไทยก็มี
อืม
ที่เราบอกต้องไปอ่านไปดูเราช่วยจัดการแปลให้หรือหาหาคำแปลให้เขา
ฮะ
ทั้งนี้เพื่อให้แน่ใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใส่เข้าไปนั่นนะ มันเป็นข้อเท็จจริง เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้
ครับ
เชื่อถือได้
ครับ
แต่เราเขียนไปในลักษณะกว้างๆนะถ้าเผื่ออาจจะมีประเด็นหรืออาจจะมีเหตุการณ์ใน
อืม
ในสมัยรัชกาลนี้ ที่เป็นเหตุการณ์หรือ มีข้อสรุปที่แตกต่างกันไปมีการถกเถียงว่ามันอย่างนี้หรือมันอย่างนั้น เราไม่อยู่ในฝ่ายไหนนะ
ครับ
เพราะเราไม่ใช่หนังสือประวัติศาสตร์เราเราไม่ได้เราไม่ได้บอกมันไม่มีความเห็นของเรา
อืม
แต่เป็นการเก็บข้อมูลเก็บข้อเท็จจริงเก็บข้อคิดเห็นของคนอื่นๆที่เราสามารถอ้างได้ว่าเขาพูดอย่างนั้นจริง
ครับ
หรือมันมาจากที่นั่นจริง
อืม
มาให้เป็นเป็นองค์ประกอบให้มันครบสมบูรณ์เท่านั้น
ครับทีนี้เวลาทำหนังสือหรือว่าเขียนหนังสือเกี่ยวกับพระราชวงศ์หรือว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยมันจะมีข้อห้ามทั้งทางกฎหมายและทางจารีตประเพณีหลายต่อหลายเรื่องไม่ได้รับการเขียนหรือไม่ได้รับการอ้างถึงกล่าวถึงในประเทศไทยหนังสือเล่มนี้พยายามที่จะก้าวข้าม ข้อจำกัดทางจารีตนะฮะทางกฎหมายคงก้าวข้ามไม่ได้ในการที่จะลงไปถกเถียงกับปริศนาทางประวัติศาสตร์ข้อถกเถียงกันทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับพระราชวงศ์
ผมผมว่าบางทีบางครั้งบางคราวเรา เราเข้าใจกฎหมายของเราผิดไปนะ
ครับ
ผมไม่ได้คิดว่ากฎหมายไทยเรานะ มันห้ามปรามถึงขั้นนั้นนะ
ครับ
หรือขีด ขีดจุดจำกัดมากมายถึงขั้นนั้นและหนังสือหนังสือเล่มนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบมันไม่ใช่หนังสือประวัติศาสตร์ไม่ใช่หนังสือ วิชาการแล้วก็ไม่ใช่หนังสือของทางราชการ
ครับ
ไม่มีอะไรเป็นทางการเลย
อืม
พวกผมก็ไปนั่งอยู่ก็เข้าไปนั่งได้นั่งในฐานะนายอานันท์
ครับ
นายกนายขอนางนางงอไม่ไม่มีเราก็ไปในเป็นลักษณะอิสระ
อืม
ผู้เขียนก็เป็นนักวิชานักวิชาการหรือนักเขียนอะไรอิสระทั้งนั้น นั้นความความเที่ยงธรรมเราต้องมีอยู่
คณะกรรมการไปเซ็นเซอร์เขาไหมฮะ
ไม่
ครับ
ไม่มีมีการคุยกัน
อืม
สมมติเขาเขาเขียนอะไรขึ้นมาอ่านเขาเขาเขาอาจจะอ้างว่าเรื่องนี้ บุคคลผู้นี้
ครับ
พูดไปอย่างนั้น
อืม
แล้วก็ถามว่าเอาไหมให้เราดูหน่อยได้ไหม
ครับ
ว่าคุณเอา ข้ออ้างนี้มาจากไหนถ้าเขาไม่สามารถบอกได้ว่าเขาหยิบมาจากไหนเราบอกไม่เอา
อืม ครับ
ไม่ใส่มันไม่เรื่องการเดาไม่มีเลย
ฮะ
ไม่มีการเดา
ครับ
นะแล้วก็เราไม่ยุ่งในเรื่องของในในเรื่องการ กระจุกกระจิกเรื่อง เราเอาแต่ของจริง
ครับ
ของแท้ๆของแท้ๆเราเราหวังว่าหนังสือเล่มนี้ถึงแม้จะไม่เป็นหนังสือวิชาการไม่ใช่เป็นหนังสือประวัติศาสตร์เป็นหนังสืออ่านที่เราอยากเราเราอยากเราอยากจะเห็นว่าเป็นหนังสืออ่านที่คนสนใจอ่านและอ่านแล้วสนุกนั่นข้อแรก
อืม ฮะ ที่ท่าน ครับ ครับ ครับ
นะแต่เราไม่ได้เขียนอะไรให้มันวุ่ม
อืม
วุ่มให้มันอะไร
หวือหวา
ตื่นเต้นหวือหวาโดยที่ไม่มีความจำเป็น
ครับ
แต่อ่านแล้วสนุกสองอ่านแล้วได้ข้อมูลเพิ่มเติม
อืม
งั้นถ้าเกิดอ่านสนุกและได้ข้อมูลเพิ่มเติม ได้รู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยรู้มาก่อนหรือได้รู้บางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองเข้าใจผิดมาก่อนก็เท่านั้นนะ
ครับ
หลังจากนั้นนะเขาจะมีความเห็นยังไง
โต้เถียงกันได้
ก็โต้เถียงกันไปก็เป็นก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งเท่านั้น
ครับทีนี้ว่าพอหลังจากหนังสือออกท่านเขียนไว้ในคำนำว่าหนังสือเล่มนี้จะ stand the test of time คือสามารถท้าทายการทดสอบทางกาลเวลาและท้าทายนักวิพากษ์วิจารณ์ทางประวัติศาสตร์ทั้งหลายให้มาถกกันในหนังสือเล่มนี้ได้
ผมว่าคุณตีความกว้างไปหน่อยนะในในหลักภาษาคำว่าเทศกาลหมายความว่าเรื่องนี้หนังสือเล่มนี้คงจะไม่ล้าสมัย
ครับ ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องของของข้อเท็จจริงคุณจะอ่านวันนี้
ครับ ฮะ
อ่านอีกห้าปีข้างหน้าอ่านอีกสิบปีข้างหน้ามันก็ยังเป็นข้อเท็จจริงอยู่ใช่ไหม
ครับนะฮะ
เท่านั้นนำความมาความหมาย
นักประวัติศาสตร์ทางด้านราชวงศ์หรือนักประวัติศาสตร์ทางการเมืองของไทยสามารถอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วหยิบขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับผู้เขียน
ก็เป็นเป็นก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ฮะ
แต่ผู้เขียนไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ให้คำแนะนำนะ
ครับ
จะพาดพิงที่ผู้ผู้ให้คำแนะนำก็ได้นะไม่
ฮะ
เพราะว่าเมืองไทยเมืองไทยนี่พูดตามจริงก็มีอิสระมากนะแต่จริงบางทีเรากลัวไปเองหลายหลายสิ่งหลายอย่างนี้ที่เรากลัวกลัวเกินเหตุอ่ะ
ฮะ ฮะ
บางคนอาจจะบอกวิตกจริตก็ได้
แสดงว่าถ้าหนังสือเล่มนี้ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ไปนานาอารยประเทศ
ก็นี่ตีพิมพ์แล้ว
เผยแพร่ไปแล้วครับ
แล้วก็แล้วก็หวังว่าภายในหนึ่งปีจะมีภาษาไทยออกมานะ
ครับ
แต่นี่ก็หน้าที่คนแปลเหนื่อยหน่อยอ่ะ
<laughs> ทีนี้ว่าถ้าเกิดเนื้อหาได้รับการเผยแพร่ไปแล้วได้อ่านกันอย่างกว้างขวางทั้งในต่างประเทศแล้วก็จะกลับมาอ่านกันในประเทศไทยแสดงว่าเราสามารถสนทนาหัวข้อสำคัญสำคัญในหนังสือในที่สาธารณะในสื่อสาธารณะคุยกันได้
สำหรับผมไม่มีปัญหาเลย
ครับ
ไม่มีปัญหา
ฮะ
ก็เหมือนกับคุณมีหนังสืออะไรมาเล่มหนึ่งแล้วคุณก็มามามาวิพากษ์วิจารณ์กัน
ครับ
เพราะเราไม่หนังสือเล่มนี้เขียนมาไม่ใช่เพื่อต้องจะต้องการจะเปลี่ยนใจหรือเปลี่ยนวิธีคิดของคนนะ
ครับ
เราไม่สนใจว่าคุณคนอ่านเนี่ยคุณจะคิดยังไงก่อนอ่านหรือหลังอ่าน ไม่เราไม่สนใจเลย
เป็นหนังสือประชาสัมพันธ์พระราชวงศ์หรือเปล่าฮะ
บ้าเลย
ครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับทางในวังเลย
อืม
และไม่เกี่ยวข้องกับทางรัฐบาลด้วย
ครับ เป็นการจัดทำโดยเอกชนโดยแท้
ไม่เกี่ยวเลย เอกชนโดยแท้
ครับขออนุญาตย้อนกลับไปช่วงต้นๆอยากจะชวนคุยในเรื่องประวัติ ประสบการณ์ส่วนตัว ของท่านอานันท์ในสมัยที่รับราชการในสมัยหนุ่มๆมาเพราะว่าช่วงต้นของหนังสือเนี่ยที่ได้อ่านมาก็มีเรื่องของการเสด็จพระราชดำเนินเยือนทั้งอังกฤษและสหรัฐอเมริกา อยากให้ท่านเล่าประสบการณ์ที่มีโอกาสทำงานถวายและทำงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเวลานั้น
ตอนที่ท่านเสด็จครั้งแรกที่ไปสิบแปดประเทศ
ครับ
แล้วตอนนั้นผมยังเป็นเลขานุการรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่
คุณถนัดคอมันใช่ไหมครับ
คุณอาคมัน ท่านท่านเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศท่านก็ติดตามไปด้วยผมก็ได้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  ได้รู้งานบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ที่มีส่วนพัวพันจริงจังก็ตอนผมเป็นทูต เป็นทูตอยู่ที่ นครนิวยอร์ก ทูตประจำองค์การองค์กรองค์การสหประชาชาติแล้วก็เป็นทูตที่แคนาดา
ครับ ครับ
ตอนนั้นพระองค์ท่านเสด็จแคนาดาเป็นอาคันตุกะของรัฐ
ครับ
ส่วนท่านเสด็จนิวยอร์ก กับ ลอสแอนเจลิสนั่นเป็น เป็นการเสด็จ ในลักษณะกึ่งราชการส่วนพระองค์ ผมก็เป็นคนที่จัดถวาย กำหนดการทั้งหมด แล้วก็มีส่วนร่างร่างสุนทรพจน์ ติดตามเสด็จของ ของพระองค์ท่านทั้งสองไป ก็ตอนนั้นก็ ก็ได้ทำงานโดยตรงกับท่าน
ครับ
ก็เป็นแทบจะเรียกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเนี่ยตอนนั้นผมอายุสัก สามสิบสี่นะ ก็ตามเสด็จทุกแห่ง
ครับ
แล้วก็ ก็เป็นโอกาสดีที่ทำให้ ได้ได้ถวายงานท่านแล้วก็ เสร็จแล้วก็สบายใจที่ไม่มีอะไรผิดพลาด
ครับ
อาจจะมีบกพร่องเล็กน้อยผมก็จำไม่ได้ แต่ก็เป็นเป็นโอกาสแรกที่ทำให้ผมได้ได้รู้จักในหลวงของเรา ว่าท่านทรงมีพระวิริยะอุตสาหะและท่านเอาจริงเอาจังในเรื่องพวกนี้คนไม่เข้าใจเวลาท่านเสด็จ พระราชดำเนินเนี่ย
ครับ
ท่านเหนื่อยมากนะ เพราะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ย ท่านจะต้องพบคนนั้นคนนี้ท่านต้องไปพูดสุนทรพจน์ต้องไปทานเลี้ยง
ฮะ
นะ เป็นรายการเต็มเลยถ้าไม่ได้มีเวลาพักกลางคืนก็ต้องออกงาน อาหารค่ำอีก พูดเดี๋ยวก็พูดภาษาอังกฤษเดี๋ยวก็พูดภาษาฝรั่งเศสเดี๋ยวก็พูดไป แล้วแต่ละแห่งที่ท่านไปเนี่ยเราก็ต้องไป ไปถวายงานงานท่านว่าท่านจะ พบใครบ้าง แล้วเขาเป็นใคร แล้วก็ ภูมิหลังก็เป็นยังไงเพราะท่านจะได้ทรง ปฏิสันถานได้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 คล่องแคล่ว ผมก็เห็นเห็นใจพระองค์ท่านว่าโอ้โหท่านเหนื่อย
ครับ
คราวนั้นท่านเสด็จสักสามอาทิตย์ด้วยกัน แล้วก็ ก็ทำงานถึงตีสองตีสามท่านก็ทรง ไม่ไม่ทรงบรรทมนะท่านก็ตีสองตีสามมีอยู่คืนหนึ่งผมทำงานอยู่ถึงตีสามแล้วออกมาเข้าห้องน้ำท่านก็ออกมาทำอะไรไม่รู้ท่านก็อ้าวบอกยังไม่นอนเดี๋ยวบอกยังไม่นอนพี่กาเพราะงานยังไม่เสร็จเนี่ย
อืม
แต่ผมว่า เวลาเจ้านายเสด็จต่างประเทศเนี่ย เท่าที่ผม ประสบมาไม่ว่าจะเป็นเจ้านายองค์ไหนเนี่ย ท่านไม่ได้ไป ไม่ได้ไปเที่ยวนะ โดยเฉพาะพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถเนี่ยไปทำงานจริงๆเลย
ครับ
และดีไม่ดี งานที่ต้องทำเนี่ยหนักกว่าที่อยู่เมืองไทยเพราะเพียงแต่เปลี่ยนชุดฉลองพระองค์แต่ละแต่ละ
อืม ฮะแต่ละองค์
แต่ละแต่ละรายการเนี่ยท่านก็เหนื่อยแล้ว
ครับ
แล้วต้องจะท่านท่านจะต้องพบปะกับคนที่ท่านไม่ได้พบมาก่อนหรือไม่ได้มี ความรู้จักกันมาก่อนเนี่ย ก็ต้องท่านก็ต้องหาเรื่องคุย หาเรื่องคุยที่เป็นที่น่าสนใจ ผมว่าเกิดมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายนะ
ครับ
ไม่ใช่ของง่ายแล้วอย่างอย่างที่ผมเรียนนะคือมีข้อจำกัดมาก
อืม
และบางครั้งบางคราวผมว่า พวกเรากันเองเนี่ยไม่ไม่ค่อยยุติธรรมกับท่านอ่ะ
ในแง่ไหนครับ
คือในแง่หนึ่ง อยากจะให้ท่านเป็นคนธรรมดา แต่ใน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 กรอบของท่านเนี่ยท่านท่านเป็นคนธรรมดาไม่ได้
ครับอืม
ท่านเป็นคนธรรมดาไม่ได้ท่านไม่มีสิทธิคำว่าเป็นคนธรรมดาไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าท่าน ท่านมีดีกว่าเรานะ
ครับ
ท่านมีน้อยกว่าพวกเราอ่ะ
อืม
ผมจำได้ตอนผมเป็นนายกเนี่ย ท่านท่านก็พูด ผมรับสั่งกับผม ส่วนพระองค์อย่าง ในลักษณะที่ อะไรเบาๆอ่ะ
ครับ
ถ้าบอกคุณอนันต์นี่ดีนะ ใครเขาว่าอะไรเขาด่าอะไร
ฮะ
นะ วันละสามครั้งก็มีไมโครโฟนยื่นมาให้ผม
ฮะ
พูด
โต้ได้
แล้วผมก็โต้ได้
ครับ
ส่วนท่านนี้ท่านบอกท่านอย่างนี้
อืม
ไอ้นี่ก็ข้อจำกัดเลย
ครับ
และอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่ ที่กฎหมายในเรื่องของการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ย หลายคนเห็นว่ายังคงควรจะคงมีไว้นะแต่คงมีไว้โดยการปรับปรุงอะไรบางอย่าง
ครับ อืม
เพราะว่าคุณด่าผมผม
โต้ได้ฮะ
ไม่ใช่โต้อย่างนี้ผมเอา
ท่านจะฟ้องผมเลยเหรอครับเนี่ย
ผมฟ้องคุณได้เลย
ครับ
ผมฟ้องคุณได้เลย
ท่านจะไม่เมตตาผมหน่อยเหรอ
แต่ผิดถูกยังไง
ครับ
อย่างวันนี้ผมก็คิดจะฟ้องคุณอยู่เหมือนกันนะถามคำถามแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วผมไปเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนถ้อยคำคุณยังไง
ครับ
อย่างวันนี้ผมก็คิดจะฟ้องคุณอยู่เหมือนกันนะถามคำถามแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วผมไปเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนถ้อยคำคุณได้ใช่ไหม
ครับอืม
แล้วไปต่อสู้ในศาล
ครับ
คุณอาจจะชนะผมแต่ตอนนั้นคุณก็เจ็บตัวไปไปมากแล้ว
ใช่ครับฮะ
นะ แต่เจ้านายนี่นี่ฟ้องใครก็ไม่ได้
ฟ้องร้องราษฎรด้วยพระองค์เองไม่ได้
โต้ตอบก็ไม่ได้
ครับอืม
โต้ตอบไม่ได้เลย
ฮะ
อย่างผมเป็นนายกเนี่ยใครพูดไม่ดีเกี่ยวผมในใครพูดไม่จริงอ่ะ
ครับ
ผมก็บอกไปได้เลย
อืม
หรือเวลาผมเถียงกันในสภา ผมยังได้อะไร ได้อะไรอะไรสิทธิพิเศษด้วยนะ
ครับนะฮะสิทธิพาดพิง
ได้รับความคุ้มกันความคุ้มกันอ่า
ในการคุ้มครองครับอืม
ไม่ใช่หัวไม่ได้ไม่รับความคุ้มคุ้มครองคุ้มกันอะไรพวกนี้เลย
ครับ